วันนี้มีนาวาร่านะครับ เป็น สองจุดห้า อี แอล Blackedition สีขาวมุกปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า วี จี เอส Turbo นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะครับ จริงๆอ่ะผมขายเท่าราคาเกียร์ธรรมดาเลยนะครับ รถปี สิบเก้า ขาย ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่คันนี้ได้เป็นรุ่น อี แอล ด้วยนะครับ ได้เป็นรุ่น อี แอล นะครับ Air Auto นะครับ เกียร์ออโต้ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ มี LaneWatch นะครับ LaneWatch คือกล้องที่อยู่ใต้ กระจกมองข้างนั่นเองนะครับ มีให้สองฝั่งเลยนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับสำหรับ Nissan Navara สองจุดห้า อี แอล Blackedition นะครับ ติดต่อผมเนทออโต้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปชม detail คลิปเต็มกันนะว่าคันนี้จะดีจะเด็ดยังไงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ วันนี้ Navara นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคันนี้นะที่ผมบอกนะตั้งแต่ตอนน่าจะช่วงต้นต้นเดือนเนาะ นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้รถกระบะนะครับ Nissan Navara Blackedition นะครับ สีขาวมุกนะครับ ตัดสีดำด้วยลวดลาย Blackedition คันนี้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ตัวรถเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้ สองจุดห้า อี แอล Blackedition นะครับ นะคันนี้ได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นรุ่น อี แอล เลยด้วยนะครับ ราคาที่ทออโต้เสนอขายนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ไปเลย หนึ่ง ปีนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน ไม่ถึงหลักหมื่นนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน นะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สีขาวมุก นะครับ ต้องบอกเลยว่า Nissan Navara ตัว อี แอล เนี่ยหาค่อนข้างยาก และคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเนาะที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ คันนี้ก็จริงๆหน้าตาจะคล้ายๆตัว E นะ แต่ว่าออปชันด้านในจะไม่เหมือนกัน นะครับ ไฟหน้าดวงหลักก็เป็นโปรเจคเตอร์เลนเหมือนเดิมเนาะ มี Daytime Running Light ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟหรี่ นะครับ ตัวกระจังด้านหน้าก็จะเป็น Gloss High Black นะครับ ตัดกับสีเทา นะครับ คือรถเดิมๆ สวยๆ เลยคันนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงมานะครับ ตัว อี แอล นะครับ มันจะได้ออปชันที่เพิ่มเพิ่มเข้ามานะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็จะคือตัว LaneWatch นะครับ ตรงปลายกระจกนั่นเองนะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าอะไรต่างๆนะ มันก็ภาพมันจะไปขึ้นโชว์ที่จอตรงกลาง นะครับ ซึ่งมันปลอดภัยมากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่เอาไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด นะครับ เพราะว่ามันป้องกันการแจ้งเตือนการชนได้ดีนะครับ มันเห็นมุมอับที่เรามองไม่เห็นนะครับ อ่าคันนี้ก็รัดด้วยยางโตโยนะครับ ปี สิบเก้า นะครับ ล้อแม็กก็เป็นสีดำนะครับ พร้อมโป่งล้อนะครับ ที่เป็นสีดำด้านนะ ตัวนี้ติดมาจากศูนย์ นะครับ ตัวนี้ติดมาจากศูนย์นะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับ ติดสติกเกอร์คาดลาย Blackedition มานะครับ ยาวไปถึงประตูหลังเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า นะครับ ดี ดี ที ไอ นะครับ เป็น วี จี เอส Turbo ก็จริงตัวเนี้ยมันเป็นเทอร์โบแปรผันแหละ ถ้าพูดได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ตัวกระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้านะครับ มีกล้องมาอยู่ใต้นี้นะครับ ที่เป็น LaneWatch เหมือนที่ผมบอก นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีกันเสียง อันนี้เราติดเพิ่มไปให้นะ กันเสียงที่เป็นสีดำนะ กันเสียงกันลม นะครับติดฟิล์มรอบคันมาแล้วเบอร์หกสิบนะครับมีกันสาดมาให้นะครับกระจกนิสสันแท้ทุกบานมีเบ้ากันรอยมือเปิดเป็นสีดำ นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถป้ายแดงมือเดียวจริงๆนะถ้าใครสนใจนะก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับลูกค้าก็จะได้รถนะครับสวยๆนะไมล์แสนเดียวนะครับเกียร์ออโต้นะครับเป็นตัว อี แอล นะครับเป็นตัวท็อป นะครับของ Nissan Navara รุ่น Black Edition นะครับมันค่อนข้างหายากพอสมควรนะเพราะว่าส่วนใหญ่ Navara ที่มีนะเป็นสี่ประตูก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับหรือว่าเป็นตัว สองจุดห้า อี ธรรมดานะครับแต่คันนี้นะครับเป็นตัว สองจุดห้า อี แอล นะครับที่ผมเนทออโต้มารีวิววันนี้นะครับอยากให้ เอฟ ซี นะครับได้รถสวยๆนะมีคุณภาพไปใช้งานกัน นะครับต้องบอกว่ารถคันนี้สวยมากๆนะครับเป็นตัว สองจุดห้า อี แอล นะครับสีขาวมุกนะครับล้อดำนะครับรถใหม่ๆสวยๆมีกล้องมองหลังมีอะไรให้เรียบร้อย นะครับโครงสร้างรถเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน นะครับฝาท้ายเดิมๆนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบหมดเลย นะครับ เนี่ยเห็นหัวน็อตเห็นเม็ดอาร์คทุกอย่างครบถ้วน นะครับ ถ้าใครสนใจนะตัว Navara อี แอล ก็ลองติดต่อเข้ามาหาผมได้นะครับลองถามดูก่อนว่าอยู่ไหมนะครับ ราคาประหยัดนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้รถปีสิบเก้านะผมขายเกียร์ออโต้เท่าเกียร์ธรรมดาเลยนะครับ นะเกียร์ธรรมดาที่อื่นอาจจะขายห้าแปดเก้าชนกันนะครับแต่บอกเลยว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ นะครับขับง่ายมากๆนะครับเป็นรุ่นที่มี วี จี เอส Turbo นะครับมีแอร์หลังนะปุ่ม Push Start นะครับกุญแจ Smart Keyless นะครับค่อนข้างครบถ้วนเรื่องการใช้งานนะครับภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะครับสลับกับผ้าลายแดงๆที่เป็นลายหมากรุก นะครับแผงประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปแข็ง นะครับสวยๆนะเนี่ย สวยมากนะครับรถเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอุปกรณ์เครื่องมือติดรถอยู่ครบหมดเลยนะเครื่องมือแม่ลงแม่แรงอะไรต่างๆ นะครับ จริงๆนะครับตัวนี้เปิดตัวป้ายแดงนะครับแพงนะเกือบล้านอยู่นะนะสำหรับ Navara เกียร์ออโต้นะครับด้วยความที่เป็นนิสสันนะครับตลาดเมืองไทยนะก็จะมองว่าเป็นแบรนด์รองนะพอเป็นแบรนด์รองปุ๊บพอออกมาได้หนึ่งปีหรือสองปีนะราคาหายไปเกือบครึ่งนะครับแต่เรื่องการใช้งานนะครับผมว่าหลายๆท่านรู้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Black Edition หรือว่านิสสันเองก็ดี นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เขาเนี่ยดีนะครับแล้วก็ ใช้ได้กับงานทุกประเภทนะครับจะขนคนขนของอะไรก็ได้เช่นกัน นะครับแผ่นเพจเดิมอยู่ครบ นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อนเดี๋ยวหายเลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสามพัน หนึ่งแสนสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดกิโลนะครับ นะคันนี้คือ Navara สองจุดห้า อี แอล Black Edition พวงมาลัย Multi Function นะครับมีระบบ Cruise Control นะครับแอร์แบ็กคู่นะครับ แล้วก็มีจอตรงกลางที่เป็นขนาดใหญ่ถ้าตัว E จะไม่ใช่จอนี้นะครับจอนี้จะมาเป็นในตัว อี แอล นะครับและแอร์ก็เป็นระบบออโต้นะเป็นจอขนาดใหญ่ touch screen ได้นะครับไม่มี Navigator นะแต่ว่าเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี กล้องมองหลังนะครับแล้วก็ LaneWatch ได้หมดเลยนะครับแอร์เป็นระบบ automatic นะครับ นะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ พี อาร์ เอ็น ดี นะครับแล้วก็ปรับบวกลบได้นะครับเป็น Tiptronic นะครับ นะที่วางแก้วน้ำสองจุดนะครับแล้วก็ที่เท้าแขน นะครับ power outlet พร้อม นะ คันนี้คือต้องบอกว่าคุ้มจริงๆนะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ สองพันห้า วี จี เอส Turbo นะครับสำหรับ Navara Black Edition คันนี้นะด้านบนมี rack หลังคาให้ด้วยนะครับ มี rack หลังคานะ แล้วเขา wrap ดำเนี่ยฝากระโปรงก็จะเป็นตรงนี้ตรงนี้แล้วก็มีหลังคาตรงกลางอีกจุดหนึ่ง นะครับ ที่เขา wrap มานะครับ ซึ่งมันเหมาะกับการใช้งานมากๆนะ ดูโครงสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตฝากระโปรงนะครับ เดิมหมดเลยนะ ตัวบนนะครับ ไล่ลงมาตัวล่างนะครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับ ซีลทางมะพร้าวทุกอย่างเดิมครบหมดเลย นะครับ นะรถสวยๆนะ แก้มคานเดิมหมดเลย Nissan Navara นะ สองจุดห้า ผมบอกเลยว่าเป็นเทอร์โบเดี่ยว วี จี เอส สวยงามมากๆนะครับ แบตเตอรี่คันนี้นะครับ เป็นแบตแห้ง นะครับ ก็เราการันตีนะครับ โครงสร้าง body ตัวถัง นะครับ แล้วก็ประกันเครื่องเกียร์ให้ไปเลย หนึ่ง ปีนะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะ Nissan Navara สองจุดห้า อี แอล นะครับ เป็นตัว Black Edition นะครับ สีขาวมุกนะครับ สลับสีดำนะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเนทอโต้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ คลิปหน้าจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวให้ชมนะครับ ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ